นางมัลลิกาเป็นลูกสาวของเจ้ามัลละ แห่งกรุงกุสินารา แคว้นมัลละ เมื่อโตเป็นสาวแล้วได้แต่งงานกับเจ้าพันธุละ ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามัลละอีกองค์หนึ่ง เจ้ามัลละองค์นี้เป็นโอรสของเจ้ามัลละแห่งแคว้นมัลละ ซึ่งจบการศึกษาจากตักกศิลา สำนักเดียวกันกับเจ้าชายประเสนทิโกศลแห่งแคว้นโกศล และเจ้ามหาลิ โอรสของเจ้าลิชวี แห่งแคว้นวัชชี ต่อมาเจ้ามัลละได้แสดงศิลปะการต่อสู้ให้พวกเจ้ามัลละทอดพระเนตร ด้วยการกระโดดขึ้นไปบนอากาศสูง 80 ศอก แล้วใช้ดาบฟันมัดไม้ไผ่ 60 ลำ แม้จะขาดทั้งหมด แต่เกิดเสียงดาบกระทบโลหะ จึงได้ขอดูไม้ไผ่ ก็พบว่าทุกๆมัดจะมีซีกเหล็กซ่อนอยู่ จึงทิ้งดาบแล้วร้องไห้ พลางพูดว่า เรามีทั้งญาติ มีทั้งเพื่อน แต่ไม่มีใครที่รักเราเลย ไม่มีใครบอกเลยว่ามีซีกเหล็ก ถ้าเขาบอกเราก็จะฟันไม่ให้เกิดเสียง จากนั้นก็มีอาการโกรธมาก ทูลกับพระบิดามารดาว่า จะฆ่าพวกพระเจ้ามัลละให้หมด แล้วของราชสมบัติเอง แต่ถูกห้ามปรามว่า การทดลองนี้เป็นราชประเพณี อย่าคิดอะไรมากเลย เจ้าพันธุละก็ได้ทูลว่าจะไปอยู่กับเพื่อนชื่อปเสนทิราชกุมาร พระเจ้าปเสนทิทรงทราบการเสด็จของพระเจ้าพันธุละ ทรงต้อนรับเข้าพระนครด้วยตนเอง แล้วทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเสนาบดี นางมัลลิกาก็ได้ติดตามไปอยู่กับสามี ต่อมาพันธุละเสนาบดี ก็ได้เชิญพระมารดาและพระราชบิดาให้ไปอยู่ที่กรุงสาวัตถีด้วย ต่อมาพันธุละเสนาบดีคิดว่าภรรยาเป็นหมันไม่อาจจะมีบุตรได้ จึงต้องการที่จะส่งนางกลับไปสู่ตระกูลบิดามารดาที่กรุงกุสินารา นางมัลลิการับคำแล้วคิดว่า หม่อมฉันจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลลา จึงได้ไปที่พระวิหารเชตวัน ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามนางว่า เธอจะไปไหน นางก็ได้ทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สามีของหม่อมฉัน จะส่งหม่อมฉันไปสู่เรือนของสกุล พระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า เพราะเหตุไรล่ะ นางก็ได้ทูลตอบไปว่า เพราะหม่อมฉันเป็นหมันไม่มีบุตรพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปหรอกกลับเถิด นางมัลลิกาดีใจถวายบังคมลา กลับสู่เรือนเสนาบดี จึงถูกสามีถามว่า เหตุไร เธอจึงกลับมาเล่า นางก็ได้ตอบว่า พระทศพล พระพุทธเจ้าผู้มีพระญาณ10ตรัสให้ดิฉันกลับมาค่ะ พันธุลเสนาบดีกล่าวว่า พระตถาคตเจ้า คงทรงเห็นเหตุการณ์อะไรเป็นแน่ จึงให้อยู่ต่อ ต่อมาไม่นาน นางมัลลิกาก็เกิดแพ้ท้อง นางแจ้งแก่ท่านเสนาบดีว่า บัดนี้หม่อมฉันแพ้ท้อง สามีก็ได้ถามเธอว่า เธอต้องการอะไรบ้าง นางก็ได้ตอบสามีว่า นายท่าน ฉันอยากลงอาบน้ำและดื่มน้ำ ในสระโบกขรณีอันเป็นมงคล ซึ่งเป็นสระที่พวกเจ้าลิชวีใช้สงสนานก่อนอภิเษกพวกราชตระกูล สระนั้นได้รับการอารักขาเข้มแข็ง เบื้องต้นขึงตาข่ายโลหะ นกยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปใกล้สระนั้น พันธุละเสนาบดี ถือธนู ที่ต้องใช้คนโกงคันศรถึง 1,000 คน จึงจะโกงได้ อุ้มนางขึ้นรถ ออกจากสาวัตถี มุ่งหน้าไปสู่กรุงเวสาลี เข้าทางประตูที่มหาลิ หรือฤชวี ดูแลปกป้อง เจ้ามหาลิได้ยินเสียงรถกระทบธรณีประตู ก็คิดว่า วันนี้ภัยจะเกิดแก่พวกเจ้าลิชวี พันธุละได้ลงจากรถ เฆี่ยนตีทหารอารักขาด้วยหวาย ตัดตาข่ายโลหะให้ภรรยาลงอาบน้ำ แล้วตนเองก็อาบในสระนั้น แล้วอุ้มนางขึ้นรถเพื่อที่จะกลับเข้าสู่ทางที่มา พวกเจ้าลิชวีได้ทราบเรื่องแล้ว เสด็จขึ้นรถ500 คัน ขับติดตามไปเพื่อที่จะจับเจ้าพันธุละ เจ้ามหาลิได้ตรัสห้ามว่า พวกท่านอย่าติดตามไป เจ้าพันธุละจะฆ่าพวกท่านทั้งหมด แต่ทัดทานไม่ได้ ทำได้เพียงสั่งว่า เมื่อพวกท่านติดตามไปแล้ว พบเห็นล้อรถจมลงในดินถึงดุมรถแล้ว อย่าได้ตามต่อไปให้รีบเสด็จกลับ เมื่อไม่กลับจะได้ยินเสียงเหมือนราวสายฟ้าฟาด ขอให้เสด็จกลับ หากตามต่อไปจะเห็นช่องในแอกรถของพวกท่าน จงกลับทันทีเลย อย่าตามต่อไปเป็นอันขาด นางมัลลิกาเห็นขบวนรถติดตามแล้วบอกแก่สามี พันธุละสั่งว่า ถ้าเจ้าเห็นขบวนรถเป็นแนวเดียวกันเมื่อไหร่ เจ้าจงบอกข้า สักครู่หนึ่ง ขบวนรถก็ปรากฏเป็นเหมือนคันเดียว นางร้องบอกสามี พันธุละให้นางจับเชือก แล้วตนเองก็ยืนโกงธนู น้ำหนักของการโกงทำให้ล้อรถจมลงไปในแผ่นดินถึงดุม แต่รถยังคงแล่นไป พวกเจ้าลิชวีเห็นรอยดินแล้วไม่หยุดติดตาม พันธุละปล่อยสายธนู เกิดเสียงดังเหมือนเสียงสายฟ้าผ่า พวกเจ้าลิชวีได้ยินแล้วก็ไม่หยุด ยังติดตามต่อไป พันธุละยืนอยู่บนรถ ยิงลูกศรไปดอกหนึ่ง ลูกศรแทงทะลุขบวนรถไปทั้ง500คัน ทะลุเสื้อเกราะและร่างของเจ้าลิชวีทั้งหมด พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าถูกลูกศรแทงแล้ว พันธุละหยุดรถแล้วกล่าวว่า พวกท่านเป็นคนตาย การรบกับคนตายแล้วไม่มี พวกเจ้าลิชวีก็กล่าวต่อกลับไปว่า พวกเรายังไม่ตายนี่ พันธุละกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น พวกท่านจงแก้เกราะของคนที่อยู่หลังสุดดู พวกเจ้าลิชวีให้แก้เกราะออกแล้ว เจ้าลิชวีองค์นั้นก็ล้มลงสิ้นชีพในบัดนั้น พันธุละจึงกล่าวว่า แม้พวกท่านทั้งหมดก็เหมือนกับเจ้าลิชวีองค์สุดท้ายนั่นแหละ ขอให้พวกท่านเสด็จกลับไปเรือนของตน แล้วสั่งเสียลูกเมียครั้งสุดท้าย แล้วแก้เกราะออก เจ้าลิชวีได้กระทำอย่างนั้น แล้วก็พากันสิ้นชีพทั้งหมด ต่อมานางมัลลิกาได้คลอดบุตรเป็นคู่คู่ถึง16ครั้ง รวม32คน ทุกคนถึงความกล้าหาญ คนหนึ่งมีบุรุษ 1,000 คนเป็นบริวาร ทำให้นางและพันธุละ มีบุตรและสะใภ้มากถึง32คน วันหนึ่งมีคนร้องเรียนว่า พวกอำมาตย์ตัดสินคดีโกง ขอให้พันธุละเสนาบดี เดินทางไปช่วยด้วย พันธุละได้ช่วยให้คดีมีความเป็นธรรมแล้ว ประชาชนจึงได้สรรเสริญ พระราชาทรงทราบแล้ว ได้ปลดอำมาตย์พวกนั้น แล้วให้พันธุละเสนาบดี วินิจฉัยแทนทั้งหมด พวกอำมาตย์ที่ทำหน้าที่วินิจฉัยคดีคน คนเก่าๆจึงได้มีรายได้น้อยลง จึงทูลยุให้พระราชาหลงเชื่อว่า พันธุละปรารถนาที่จะเป็นพระราชา พระราชาจึงทรงหลงเชื่อ ทรงวางอุบายให้เกิดการโจมตีเมืองทางฝั่งชายแดน แล้วตรัสให้พันธุละและบุตร32คน เดินทางไปเพื่อที่จะไปปราบปราม แล้วให้เตรียมกองกำลัง ที่มีความสามารถมากดักฆ่าพันธุละและลูกๆให้ตัดศีรษะมาให้ดูพันธุละเสนาบดี และลูกอีก32คนได้เดินทางไปถึงชายแดนแล้วแต่ไม่พบโจร จึงกลับมาจนจะถึงพระนคร ก็ถูกพวกทหารดักฆ่าตัดศีรษะแล้วนำมาแสดงแก่พระราชา ต่อมา พระราชาได้ทรงทราบว่า พันธุละเสนาบดีและลูกๆไม่มีความผิด จึงเสด็จเข้าไปหานางมัลลิกาและลูกสะใภ้ ขอให้ยกโทษให้ตน พร้อมทั้งพระราชทานทรัพย์ให้แก่นางมัลลิกาและลูกสะใภ้ นางและลูกสะใภ้ก็ได้ทูลต่อพระราชาว่าไม่ได้โกรธพระราชา และขอรับพรเป็นการอนุญาตให้ทุกคนกลับไปใช้ชีวิตที่เรือนตระกูลของตน ในวันที่พันธุละเสนาบดีและลูกชาย32คนถูกสังหารนั้น นางมัลลิกาและลูกสะใภ้32คน ได้นิมนต์พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ทั้งสอง พร้อมด้วยพระภิกษุอีก500รูปมาฉันในเรือนในเวลาเช้า มีคนนำข่าวเข้ามาหานางมัลลิกา ส่งหนังสือแจ้งข่าวให้นางอ่านความว่า โจรได้ตัดศีรษะของสามี พร้อมทั้งลูกชายทั้ง32คนของท่านแล้ว นางรู้เรื่องแล้วไม่ได้บอกแก่ใครๆ พับหนังสือใส่ไว้ในพกผ้าถวายการเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์ต่อไป ถัดจากนั้นมาเล็กน้อย สาวใช้ได้ถือถาดเนย แล้วทำถาดเนยหกตกแตกลงตรงหน้าพระเถระทั้งหลาย พระสารีบุตรก็ได้กล่าวขึ้นว่า นางมัลลิกาเอ๋ย สิ่งที่มีความแตกทำลายเป็นธรรมดา ก็แตกไปแล้ว ไม่ต้องเสียใจ นางมัลลิกาได้นำหนังสือแจ้งข่าวออกมาจากชายผ้าพก แล้วกราบเรียนว่า เมื่อกี้นี้ มีคนนำหนังสือนี้มาให้ดิฉันแจ้งว่าสามีและลูกชาย32คนของดิฉัน ถูกฆ่าตัดคอตายแล้ว ดิฉันฟังแล้ว ยังไม่เสียใจเลย เมื่อถาดเนยใสนี้แตกไป ดิฉันจะต้องเสียใจทำไมเจ้าคะ พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกล่าวธรรมเป็นต้นว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ไม่มีนิมิต ใครๆก็ไม่รู้ได้ ทั้งลำบากทั้งเล็กน้อย และชีวิตยังประกอบไปด้วยทุกข์ เสร็จแล้วก็ลุกจากที่นั่งกลับไปสู่พระวิหาร นางมัลลิกาได้เรียกลูกสะใภ้ทั้ง32คน ให้เข้ามาหาตนแล้วกล่าวสอนว่า สามีของพวกเธอไม่ได้มีความผิด แต่ได้รับผลกรรมในชาติปางก่อนของตน พวกเธออย่าโศกเศร้า อย่าอาฆาตแค้นพระราชาเลย ครั้งนั้น คนที่พระราชาส่งมาสอดแนม ได้ยินคำของนางมัลลิกา นำความไปกราบบังคมทูลว่า ภรรยาและบรรดาลูกสะใภ้ ไม่มีใครพูดร้ายหรือคิดร้ายแก่พระองค์เลย พระราชาได้ฟังดังนั้นก็ทรงสลดใจ จึงได้เสด็จไปที่เรือนของนางมัลลิกา แล้วได้ขอขมาโทษแก่นางและลูกสะใภ้ และพระราชาก็ทรงประทานพรแก่นาง นางมัลลิกาจึงได้กราบทูลว่า พร เป็นอันหม่อมฉันรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมไว้เพคะ เมื่อพระราชาเสด็จกลับไปแล้ว นางได้ถวายอาหารเพื่อผู้ตายแก่พระภิกษุสงฆ์ แล้วอาบน้ำแต่งกาย เพื่อไปเข้าเฝ้าพระราชา แล้วกราบทูลว่า ขอเดชะสมมุติเทพ พระองค์ พระราชทานพรแก่หม่อมฉันไว้ หม่อมฉันมิได้ความต้องการสิ่งใดๆ ขอเพียงพระองค์จงทรงอนุญาตให้หม่อมฉันและลูกสะใภ้ทั้ง32คน ได้กลับไปสู่ตระกูลเดิมเถิด พระเจ้าค่ะ พระราชาทรงรับฟังคำและอนุญาตตามที่ขอ นางมัลลิกากลับไปสู่เรือนแล้วส่งลูกสะใภ้ทั้ง32คนไปยังตระกูลของตน แม้ตนเองก็ได้กลับไปสู่ตระกูลของตน ณ กรุงกุสินารา ฝ่ายพระราชาปเสนทิโกศล ได้พระราชทานตำแหน่งเสนาบดี ให้แก่หลานของท่านพันธุละเสนาบดี ชื่อทีฆะการายนะ หลังจากเขาได้ตำแหน่งแล้ว ก็คอยหาช่องที่จะแก้แค้นให้พันธุละเสนาบดีผู้เป็นลุง นับจากพันธุละเสนาบดีตายและนางมัลลิกากลับสู่ตระกูลของตนแล้ว พระราชาทรงมีความร้อนใจ มิได้มีความสุขชื่นใจในราชสมบัติเลย เพราะทรงรู้ว่า พันธุละเสนาบดี และลูกๆไม่ได้มีความผิดอะไรเลย วันหนึ่ง ทรงมีทีฆะการายนะเสนาบดี ติดตามเสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่นิคมชื่อเมลุปะของพวกเจ้าสักกายะ ทรงประทานเครื่องราชไว้แก่ทีฆะการายนะ แล้วเสด็จไปเข้าเฝ้าเพียงพระองค์เดียว ทีฆะการายนะเสนาบดีได้นำเครื่องราชนั้นไปมอบให้แก่เจ้าชายวิทุพะราชกุมาร ยึดพระราชอำนาจ สถาปนาตนเองให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนพระเจ้าปเสนทิโกศลฟังธรรมจบแล้ว ทรงรู้ว่าถูกยึดอำนาจ จึงเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ เพื่อขอให้พระเจ้าอชาตศัตรูทรงช่วยเหลือ แต่ด้วยความชราความเหนื่อยล้า เดินทางถึงมืดค่ำแล้ว ประตูเมืองปิด ทรงพักที่ศาลาคนเดินทาง และเสด็จสวรรคต ส่วนพระเจ้าวิทุพะยกทัพไปฆ่าพวกสักยะ ที่กรุงกบิลพัสแล้ว ยกทัพกลับมา แวะพักที่ริมแม่น้ำคงคา คืนนั้นได้เกิดน้ำหลากท่วมทับ และพัดพาพระเจ้าวิทุพะ และกำลังพลส่วนหนึ่งจมน้ำตาย ฝ่ายนางมัลลิกาเมื่อรู้ว่าเจ้ามัลละจะเคลื่อนพระบรมศพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านประตูเรือนของนาง ก็คิดว่า เราจะให้คนนำเครื่องประดับชื่อมหาลดาปราสาทซึ่งเป็นเครื่องประดับเช่นเดียวกับที่นางวิสาขามี เราเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้สอย แล้วตั้งแต่สามีตายไป เราจะบูชาพระบรมศาสดาด้วยมหาลดาปราสาทนี้ นางจึงได้ให้คนช่วยกันทำความสะอาดเครื่องประดับนั้น แล้วชำระด้วยน้ำหอม เสร็จแล้ว นางนำไปวางไว้ที่ประตูเรือน ครั้นรู้ว่า พระสรีระของพระศาสดามาถึงประตูแล้ว นางก็ได้ขอให้ขบวนหยุด กล่าวว่า พ่อทั้งหลาย จงวางพระสรีระของพระศาสดาลงก่อน ข้าพเจ้าจะสวมเครื่องประดับนี้ที่พระสรีระของพระศาสดา แล้วช่วยกันสวมตั้งแต่พระเศียรจนจรดพื้นพระบาท ปรากฏว่าพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีพระชวีวันเหมือนทองคำอยู่แล้ว ยิ่งประดับด้วยมหาลดาปราสาทที่ทำด้วยรัตนะ7ประการ ก็ยิ่งรุ่งเรืองมาก นางมัลลิกาเห็นดังนี้แล้วมีจิตใจผ่องใส กล่าวทำความปรารถนาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าข้าพระองค์ยังโลดแล่นอยู่ในวัฏฏะสงสาร ตราบใดตราบนั้น กิจด้วยเครื่องประดับจงอย่าแยกจากข้าพระองค์ ขอสรีระจงเป็นเช่นเดียวกับเครื่องประดับที่สวมอยู่เป็นนิจเถิด จากนั้นพวกเจ้ามัลละปาโมกนำพระบรมศพเคลื่อนไปสู่ทิศบูรพาและประดิษฐานลงที่มกุฏพันธนะเจดีย์ ต่อมา นางมัลลิกาสิ้นชีพแล้วได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้วยบุญในการบูชานั้นทำให้นางมัลลิกาเทพธิดา มีทิพยสมบัติอันโอฬาร ไม่เหมือนกับเทพธิดาองค์อื่นๆ วิมานประดับด้วยผ้าที่มีแสงเปล่งปลั่งเป็นรัศมีด้วยรัตนะ7ประการ ครั้งนั้นท่านพระนารทะเถระ จาริกไปยังเทวโลก ได้เห็นมัลลิกาเทพธิดานั้น นางมัลลิกาเทพกัญญา ทำอัญชลีนมัสการท่านแล้ว พระนารทะจึงถามเชิงพรรณนาว่า ดูก่อนนางเทพธิดา ผู้มีผ้านุ่งห่มและธงล้วนสีเหลืองประดับประดาด้วยเครื่องประดับเหลือง เธอจึงไม่ประดับด้วยเครื่องประดับอันงดงามเหลืองอร่ามเช่นนี้ ก็ยังงามโดยธรรมชาติ ดูก่อน นางเทพธิดา ผู้มีเครื่องประดับล้วนแต่ทองคำธรรมชาติแก้วไพฑูรย์จินดา มีกายปกคลุมด้วยร่างแหทองคำเหลืองอร่าม ยามที่ท่านยืนอยู่เหนือสุวรรณรถ ขับไปถึงที่ใด ที่ตรงนั้นก็สว่างไสวไปทั่วถึงกัน ดูก่อนนางเทพธิดา อาตมาถามท่านแล้ว ท่านจงตอบอาตมามาว่า นี้เป็นผลแห่งกรรมอะไร นางมัลลิกาเทพธิดาจึงตอบว่า พระคุณเจ้าที่เคารพ ดิฉันมีร่างกายปกปิดไว้ด้วยร่างแหทองคำ วิจิตรไปด้วยแก้วแดงสีอ่อนและแก้วมุกดา ดิฉันได้ตาข่ายทองคลุมร่างเช่นนี้ เพราะดิฉันมีจิตผ่องใส บูชาพระโคดม บรมครู ผู้ทรงพระคุณหาประมาณมิได้ ผู้เสด็จปรินิพพานไปแล้ว ครั้นดิฉันทำกุศลกรรม ที่พระบรมพุทธเจ้าทั้งหลายทรงสรรเสริญแล้ว จึงหายโศกหมดโรคภัย ได้รับแต่ความสุขกายสุขใจ รื่นเริงบันเทิงใจเป็นนิจ